สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากความมืดไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าในความเงียบนั้นมีบางสิ่งกำลังรอคอยเราอยู่ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ คือฝันร้ายที่ผมต้องเผชิญในตอนที่ยังลืมตาตื่น มันเกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน ตอนที่ผมยังเป็นคนหนุ่มที่หลงไหลการเดินทางคนเดียว คิดว่าความกล้าจะพาเราไปได้ทุกที่ แต่ผมคิดผิด ทริปนั้นผมตั้งใจจะไปเก็บภาพป่าลึกในเขตรอยต่อจังหวัดแพร่กับอุตรดิตถ์ หลังจากจอดรถและเริ่มเดินเท้าเข้าไปตามคำแนะนำของชาวบ้าน ทุกอย่างก็ดูงดงามเหมือนที่คิดไว้ แต่ความเพลิดเพลินทำให้ผมประมาท ผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนรู้ตัวอีกที ผมก็หลงทางซะแล้ว ป่าที่เคยโปร่งสว่างกลับมืดทึบลงอย่างรวดเร็ว เสียงนก เสียงแมลงที่เคยได้ยินเงียบกริบไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจของผมที่เต้นระรัว ผมรู้สึกได้ถึงสายตาเย็นเยียบที่จับจ้องมาจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่สายตาของสัตว์ป่า แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนถูกประเมิน จากบางสิ่งที่ไร้ตัวตน ผมเดินอย่างไร้จุดหมายจนเกือบจะสิ้นหวัง ทันใดนั้น สายตาผมก็ไปสะดุดกับทางเดินเล็กๆสายหนึ่ง ที่ดูผิดธรรมชาติ มันเรียบเตียนจนน่าประหลาด ไม่มีใบไม้หรือกิ่งไม้ร่วงหล่นอยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ราวกับมีคนกวาดทำความสะอาดมันอยู่ตลอดเวลา และที่น่าขนลุกคือ ผมได้กลิ่น เป็นกลิ่นดอกไม้ป่าที่หอมหวานจนเลี่ยน ปะปนมากับกลิ่นสาบเน่าจางๆ เหมือนกลิ่นของซากสัตว์ ด้วยความจนตรอก ผมตัดสินใจเดินไปตามทางนั้น ไม่นานนัก ป่าก็เริ่มโปร่งขึ้น และผมก็ได้เห็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขา บ้านทุกหลังเป็นไม้ทรงโบราณเก่าแก่ แต่กลับดูสะอาดสะอ้านเกินจริง แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดหายใจคือ ความเงียบ มันไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่มันคือสุญญากาศของเสียง ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงใบไม้ไหว ไม่มีอะไรเลย ผมก้าวเข้าไปในหมู่บ้านเหมือนคนละเมอ ผมเห็นชาวบ้าน หญิงชรานั่งสางผมอยู่หน้าบ้าน ชายฉกรรจ์กำลังลับมีด เด็กผู้หญิงกำลังนั่งร้อยมาลัย ทุกคนแต่งกายด้วยชุดผ้าพื้นเมืองเก่าแก่ แต่การเคลื่อนไหวของพวกเขามันผิดปกติ มันกระตุก เชื่องช้า เหมือนหุ่นกระบอกที่ถูกชักใยอย่างเก้งก้าง ผมลองเดินเข้าไปหาหญิงชราที่กำลังสางผม เอ่อ ขอโทษนะครับคุณยาย พอดีผมหลงทางมา หญิงชราค่อยๆหยุดมือ แล้วหันมาหาผมช้าๆ ช้ามาก จนผมได้ยินเสียงกระดูกต้นคอของแกลั่นดัง กรอด แกรก ใบหน้าแกเรียบเฉย แต่ดวงตา ดวงตาของแกมันโบลึกและดำสนิทไร้แวว แกสะแยะยิ้มกว้าง กว้างจนมุมปากเกือบจะถึงใบหู แล้วยื่นมือที่เหี่ยวย่นมาตรงหน้าผม ในมือนั้นมีหวีไม้ที่เต็มไปด้วยเส้นผมและคราบเหนียวสีคล้ำติดอยู่ ผมผงะถอยหลังด้วยความตกใจ ผมหันไปมองรอบตัว ชาวบ้านคนอื่นก็เริ่มหยุดกิจกรรมของตัวเองแล้วหันมามองผม การเคลื่อนไหวของพวกเขายังคงกระตุกและผิดปกติเหมือนเดิม บนแคร่หน้าบ้านหลายหลังมีสำรับกับข้าววางไว้ บนอาหารพวกนั้นมีแมลงวันตอมอยู่เต็มไปหมด แต่แมลงวันเหล่านั้นมันไม่ขยับเลยแม้แต่ตัวเดียว เหมือนถูกสตาฟไว้ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ผมรู้ตัวว่าต้องหนี ผมหันหลังกลับเพื่อจะวิ่งไปยังทางที่เข้ามา แต่ทางเดินนั้นมันหายไปแล้ว กลายเป็นพงหนามรกทึบที่มองไม่เห็นทางออก ผมหันขวับกลับมา และภาพที่เห็นทำให้ผมแทบจะกรีดร้องออกมา ชาวบ้านทุกคนยืนนิ่ง จ้องมองมาที่ผมเป็นตาเดียว ใบหน้าของพวกเขาเริ่มบิดเบี้ยว ปากของทุกคนอ้ากว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงียบเชียบ เป็นเสียงกรีดร้องที่ไร้เสียง ดวงตาที่เคยโบลึก ตอนนี้มีแต่ความมืดดำที่ดูดกลืนทุกสิ่ง แล้วพวกเขาก็เริ่มเคลื่อนที่มาหาผม ไม่ใช่การเดิน แต่เป็นการคืบคลาน ร่างกายของพวกเขางอพับในท่าที่มนุษย์ทำไม่ได้ ข้อต่อบิดเบี้ยวไปผิดทิศทาง พวกเขาลากตัวเองไปกับดินด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว เสียงที่ดังขึ้นไม่ใช่เสียงฝีเท้า จะเป็นเสียงเนื้อเสียดสีกับดิน เสียงกระดูกลั่น และเสียงลมหายใจที่แหบโหยเหมือนคนกำลังจะขาดใจตาย ผมวิ่งหนีเข้าไปในป่าอีกด้านอย่างไม่คิดชีวิต เสียงพวกมันไล่ตามหลังมาติดๆ ผมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงดังแว่วมาในหัว วิ่งเร็วเข้าสิ พวกเขาอยากเล่นด้วย พวกเขาอยากให้เธออยู่เล่นด้วยกัน ตลอดไป อย่าให้จับได้นะ ตอนที่พวกเขาจับได้ มันจะเจ็บปวดมากเลยล่ะ คิกคิก เสียงนั้นมันเป็นของใคร ผู้หวังดีหรือตัวอันตรายอีกตนกันแน่ ผมไม่มีเวลาคิด ผมวิ่งจนสะดุดรากไม้ล้มลง ข้อเท้าพลิกจนเจ็บแปลบไปถึงกระดูก ผมเงยหน้าขึ้น ร่างของชาวบ้านวิปลาสเหล่านั้นกำลังล้อมผมเข้ามา ใบหน้าซีดเผือด ปากที่อ้ากว้างไร้เสียงนั้นกำลังจะมาถึงผมแล้ว ผมหลับตาปี๋ในใจกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้น ผมรู้สึกเหมือนวิ่งชนกำแพงที่มองไม่เห็น ร่างผมกระเด็นออกมาอย่างแรง พร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมีบางอย่างถูกกระชากออกจากจิตวิญญาณ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ผมก็นอนอยู่บนเส้นทางเดินป่าเส้นเดิมที่ผมหลงเข้ามา เสียงรอบข้างกลับมาเป็นปกติ เสียงจิ้งหรีดร้องระงม หมู่บ้านวิปลาสนั่น หายไปแล้ว ผมใช้เวลานานมากกว่าจะลากสังขารตัวเองกลับออกมาได้ ผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านเชิงเขาบอกผมด้วยสีหน้าสยดสยองว่า ผมโชคดีที่รอดจากเมืองบังบดหรือหมู่บ้านของพวกกายทิพย์ออกมาได้ เรื่องมันควรจะจบแค่นั้น แต่ไม่เลย คืนนั้นหลังจากกลับมาที่ห้องพัก ผมลองส่องกระจกดูรอยขีดข่วนตามร่างกาย และในแวบหนึ่งที่ผมสบตาตัวเองในกระจก ผมเห็นดวงตาของผมกลายเป็นสีดำสนิท และริมฝีปากก็กำลังฉีกยิ้มกว้างเหมือนกับภาพของชาวบ้านพวกนั้น ผมสะดุ้งสุดตัว ขยี้ตาแล้วมองอีกครั้ง ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ บางคืนที่ผมนอนไม่หลับ ผมจะได้ยินเสียงกระซิบนั้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กผู้หญิง และบางครั้งผมก็เผลอฮัมเพลงเพลงหนึ่งออกมาโดยไม่รู้ตัว เป็นทำนองเพลงไทยโบราณที่วังเวงจับใจ ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน นอกจากในความฝัน หรือในความทรงจำจากหมู่บ้านที่ไม่มีทางออกแห่งนั้น มันเหมือนกับว่ามีบางส่วนของที่นั่นได้ติดตามผมกลับมาด้วย